บิวแอตโต
อะไรนะ
บิว เทพเจ้าสงคราม
เทพเจ้าสงครามด้วย
เฮ้ยมีไอ้คาวด้วยมีไอ้คาวด้วยโอ้ยได้
เข้ายัง
ได้เล่นดิ
ฟิลิปปินส์หมดเลยเหรอ
ไม่มีซิดบิวคน ได้เล่นแล้วล่ะเฮียกูบอกเลยได้เล่นละ
มาแล้วพี่มาแล้ว
จัดไปน้อง
User was moved to your channel.
มา
น้องจัดให้พี่ดู
ได้เลยพี่
คราวที่แล้วพี่จ่ายไปแล้วยังโดนเลย
โดนเลยพี่
ไอ้ที่ตัวได้เกิดเพื่อนกูไม่เคยแพ้
ตั้งดูดให้มาเลยฟิวแข่งเลย5 คน
หัวแตกตัวนึง
ล่วงไปหนึ่ง
ผมว่าเจ็บเหลือหนึ่งผมว่าเหลือ
เอาแฟน
ผมว่าเหลือ
ไปดิแฟน
ดำ
ว่าพี่ซ้ายมือขวาขวาขวา
ขาวมากเลย
ครับบี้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 เอาแม่งเลย ไป
ทีทีกับตัววับทีกับตัววับ
เฮ้ยลำวางลำวางวางบอม
ไหน
โอ้โหทีทีตัวนึง กูกล้ากูกล้ากูกล้าสวย
มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอ
เออมึงเก่งเหรอพวกมึงไงเฮีย
เฮียพวกชิบหายพี่ควย
มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยกดโซโล่กูไม่โหดหรอกตอนเนี้ย
เออมาดิกด5ไง
อย่าบัฟกูมากูบอกเลย
ได้ว่าเจอครับ
ไม่ใคร USP ป่ะ
เจอเน็กมากกาแล็กซี่เลเซอร์
แท้ไปบ้านมึงโลกอะไรเนี่ย
หรอวะเยแม่
หลังซ้ายเคลียร์หมดเลย
มาต่อยมึงไม่ได้วะต่อยมึงไม่ได้
โอเค
พี่หลังซ้ายนะ
ตัวหอเกียร์แล้ว
เฮ้ยไม่สั่งตายแล้ว
ตายแล้ว
เกียร์แล้วเกียร์แล้วเกียร์แล้ว
ขอบคุณสำหรับซับสำหรับปิดด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมตั้งใจเล่นอยู่แบบนึงแต่ผมเอาแม่ให้หมดเลยเดี๋ยวผมเดินไปยิงนะ ดูด้วยแล้วทำตามด้วย
เอาดีๆบัส
เออ
2 เดือนละ
มันต่อยได้นะเว้ย
เออ
คนดูช็อตเลยเหรอ
โอ้ยเฮียปืนโคตรใหญ่เลยน้องเอาแม่หมดเลยเฮียโอ้โหหัวใจจะวายเมื่อกี้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยหัวใจพี่จะวายน้อง โอ้โหก็บอกโคตรใหญ่เลย ไอ้เฮีย กรีดเลย
หมามีหมา
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวจะพร้อมเซ็ตแล้วนะ
กลับไปแล้ว
ขวาใกล้
พร้อมเซ็ตแล้วนะ
อันเดอร์ฮุก้าเคลียร์
ในหลัง
ครับบี้ครับบี้
ในหลังบอมเข้านะพี่เข้านะ
Concealment. Obscuring vision. Pulling them in.
สองตัวพี่ซ้ายสองตัว
ทะลุมาเอโบเอโบ
ติดไฟ
Last player standing.
ที่บัสยิงเฮียอะไร
บาสไม่ดีบาส
ไม่จริงไม่โดนจริงเฮีย
มาทำไม่ดี
เมมแล้ว
ไม่ได้หินไม่เกี่ยวกับฮีโร่แล้วอย่าบัส
เมมละกู
แม่นเลยเฮีย
กูไม่
บาสบอกแล้วอย่าเก่งมากหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เอาเขาไม่ใจปะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
มันไม่ได้ช่วยเลยบัสเก่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยตาลมาเดี๋ยวกูพามึงไปเก็บมาติก่อนเพื่อนรัก กูตั้งขู่แม่งเลยสองอัน
เลย
เฮ้ยตายเงียบๆปากดิเฮียเลี้ยงโคโค่ด้วยพวกนี้ไอ้สัตว์
ไม่มีตังค์เพื่อน
ขอโทษครับขอโทษครับได้
ดีละ
ดูดแล้วแฟดไป
ได้
Pulling them in.
เอายังอ่ะพร้อมยังอ่ะเมติ
Reloading. Covering it.
สโมกเลยมาเลย
สมองนะสมองนะ
I need a stop. Obscuring vision. Concealment.
เฮ้ยที่ขวางบนโอ้โหตา120มึงไม่เช็คเฮียอะไรเลยนะโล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 
วิ่งเข้าไปในยูอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตาย หลังตุ๋ยตัวนึง
พี่พี่
ลองไปนั่น
เฮ้ย
โอ้มันไม่ได้วะ
Last player standing.
อะไรวะ
ขาวยิงแล้วก็วิ่งยิง
เปิดแล้ว
เฮ้ย
เปิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตาลมึงไอ้เหี้ยมึงเปิดจริงมึงไม่เช็คเหี้ยอะไรเลยบนหัว
ปะกูรูดหมดแล้วตรงนั้นนะ
รูดพ่อรูดแม่มึงดิไอ้สัตว์
Have I told you
กูสัตว์แม่งไป120นะ
แล้วหมาไม่เจอหรอ
Good evening.
ไม่มันสโบข้างบนไง
วิ่งตะแกนฮะ
3 เดือนแล้วเมื่อไหร่จะหายน่ารักครับ
อุ้ยโหอุ้ย
ไม่เจอว่ะตัน
มันเดิม
เละ
ล็อกว่าระวัง
มุมเดิมเลย
กูไม่วางไม่ได้วางแถบ
มุมเดิมเลยพี่บนกล่อง
รอ
มันโดนเอลโบมาดันมาตัวนึง
เฮ้ยผมให้ผมติปะ
สวย
แล้วก็เฮ้ยกลางบอมตัวกลางบอมกับเอลโบเอลโบเอลโบ
พ็อกเก็ตพ็อกเก็ต
Concealment. Blocking vision.
เอลโบทะลุมา
ไหนพ็อกเก็ตไหนวะ
Spike
เอลโบ
โอ้เหยียดแม่กูโดนแต่ละช็อตนะ
Last player standing.
นี่ไงมาละนะตัวละ100ไม่มีหรอ
เอ็มเอาหน่อยเอ็ม
BOY 555,500
เอ็มโห
ตัวไป3แล้วบ้า
สวยแล้วน้อง
ที่ทำอะไรกัน
ไม่เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์วิปลาสเกิดขึ้นเชอรี่พี่ยิงไม่โดนเลยหลังจากไปโดน
The spike.
ลังสีไอ้เหี้ยตานมานะโอ้บนกล่อง
พร้อมนะแฟด
แล้วก็นอนชิดซ้ายชิดซ้ายนี่เลยลำตรงนี้เลย
Right there.
พ็อกเก็ตอะระวังซ้ายอุ้ยมีตัวหนึ่งสองตัวสองสามตัวเลยลำมีตัวว่าด้วยที่สามตัวสามตัวกลับเลยไปยึดบีเลยครับใช่สามตัวอยู่นี่หมดเลยสามตัวอยู่นี่หมดเลยนะ
มึงพูดในเกมทำไมเนี่ย
ไม่ได้เกมไหม
เออว่ะเฮีย
เฮ้ยสามตัวอยู่นี่เหรอพี่ใช่เลย
ไอ้บ้าเอาอีกแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันโดน
You are divided.
แอตตา
บัสอย่ามั่วได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคกูผิดเองกูผิดเอง
หลังบอมปะ
Hawk out.
แล้วกูพี่นะพี่นะลำ
One enemy remaining.
ล่าสุดมันดันมา
หลังไม่แทบอยู่หลังไม่แทบอยู่
ซีทีพี่เอ็มซีทีซีที
ทีนะ
นี่
เฮ้ยมึงหายตัวมาข้างบนได้ด้วยเหรอ
ได้เด็
มาถ่ายตอนแรกเลยตอนแรก
ข่าวลวงกูครบเครื่องเลยเฮ้ยพี่ไหนบอกสามตัว
เนี่ยน้องมันไม่ด่าพ่อก็กูแล้วเป็นกูแล้วกูด่าพ่อแม่มึง
ไอ้บัส
เสียหายแน่
มึงทำเทียนหลุดปะเนี่ย
มันด่าในใจอยู่
คืออะไรวะเทียนหลุด
เฮียคนเข้ามาพืบเลย
ใช่หรอ
ใช่หรอ
ไอ้บัสไปแจกทีเอสเนี่ย
โอ้บ้าใครเข้ามาเต็มเลยเนี่ย
ขอกำลังใจหน่อยครับผมจะเกิดสิ่งเด็ก5แล้วแม่เขาจะแจ้งจับผมโกทำไงดีอ่านด้วยจริงจังไอสัตว์นรก
โอเค
ไอ้บัสก็โง่ยิบหายพิมพ์ทีเอสลงในนี้
ใครเข้ามาออกหน่อยนะครับผมไม่อยากแบน
ไอ้พวกหน้าหีพวกมึงออกไปดิ
อุ้ยเฮียรุนแรงไป
ใจเย็นน้อง
หมา
เฮียไม่มี
เฮียโรนฟิวเนี่ยอยากเตะแม่งเลยเตะ
เฮ้ยอะไรพิง
เข้ามาไป
ไปน้อง
ตัวว่าพี่ลองแล้วเก็บบอม
เฮ้ยเจ็ตอยู่ห้องน้ำครับ
สายใกล้เฮ้ยมันจะสายใกล้ตัวนึงพี่สเปกเตอร์
เอาเอได้นะ
เออสายใกล้แอตตาพี่58 ลบ58
เจ็ตอยู่ห้องน้ำนะ
กูตุ๋ยถ้ากลับไม่ได้ถ้าไม่ได้กลับมานะ
เจสไนเหรอ
เออไม่ชัวร์ไม่น่าใช่รอแป๊บ
มันโดนฮุก้าออกมา
ตายเจ็ตตายเจ็ตตายเจ็ตตาย
ควันเนชั่น
สามเลยสามเลยถ้างั้นสามเลย
เออสโมกนะสโมก
With obscuring the concealment.
ระวังยูฮอวางได้กูดูอยู่
ตามตัวนึง
เฮ้ยอันติโอ้โห
แทงให้กูแทงให้
โอ้โหโอ้โหดีนะยังรอดอยู่
One enemy remaining.
ตัวนี้อันติจากบีเนี่ย
ใช่
Blocking vision.
หลัง
หลังเหรอ
Need that back.
สันดานสลิมเข้าไปหาบอกเฮ้ยอย่าด่ากันอย่าด่ากันอย่าด่ากันอิงเขาแค่มาบอกนะมันคนไม่รู้ก็ไม่ผิดครับผมคนไม่รู้ก็ไม่ผิดนะ
พ่อเมย์ไม่มีให้พูดด้วยเหรอวะพวกเขา
ใจเย็นครับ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 ไม่ต้องด่ากันครับมึงจะด่ามากทำเหี้ยอะไรอิงมันแค่เข้ามาบอกเฉยๆเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ผิดใจเย็นไม่ต้องด่ากัน
แต่กันครับถ้าอยากด่าด่าปลาแดงครับ
เออถ้าอยากด่าด่าผมนี่แค่นั้นเองอย่าด่าครับผม
กระดก
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะอย่าด่าครับคนไม่รู้คนไม่ผิดครับผม
ห้องน้ำดัน
ไอเน็ตพี่เน็ต
มันเน็ตพังวะน่าจะเล่นจัดขวา
ผมมีเน็ตปะวะ
มีเน็ตพี่มีเน็ต
กูไม่ดู
ผมนี่มันไปลองไอ้ตาลเราหน้าประตูวาร์ปดิมีตัวนึงอยู่ไปลองมันจะเข้าวาร์ปจะให้เน็ตแล้วมันจะเข้าวาร์ปใช่รอนะรอ
รอแป๊บ
ปลาของมาพังรถ
มันจะวิ่งว่ะเฮ้ย
เข้าไป
พี่ตัว
มาทันละตาเพื่อนตายหาหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วมากลับมา
สองตัวรองเฮ้ยสาม
โอ้ย
สามตัวปั๊ม
Spike down.
ชี้โคตรเกลียดแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย
หาตัวฆ่าก่อนก็ได้มั้ง
ได้
แม่งอยู่3ว่ะมันอยู่3อ่ะเมื่อกี้ เปิดตาตามเมียนติ2ตัวล่าสุดมีลองอ่ะเลสกับแอตตา
เออ
โอ้
โดนสายโดน
โห สวย
One enemy remaining.
ตัวนี้ ตะเกตะเก
โอ้ หัวหลุดสวยแล้วตามสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้ถ้าถือมันโคตรเท่ถ้าถือ
ไอ้นายหิมมาให้กูเม็ดเดียวด้วยประเด็นไหน
ถืออย่างนี้ด้วย เนี่ยที่กูเห็นน่ะ
Good. Let's go.
เชียแม่ถ้าถือใช่เลย ถ้าถือใช่เลยน้อง
ถ้าถือมันฮาจังวะ
เฮียถ้าถือแม่งใช่เลยฮะ
เนื้อถือกูดิ
ไหนเฮ้ย ไอ้เฮีย โอ้โหชิบหายนะร้อยสัตว์ซื้อไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรกูรวย
แม่งลากหัวคมไปเปล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้ยลากหัวเลยเหรอไม่ได้ลากตาม
เฮีย แม่นไปพ้นอุ้ย
ตรงนี้มันไม่อยู่อ่ะ
ตรงมี
ลองสู้ไปลองกันดิ
ชิบหายแล้วมัน
เฮ้ยมันตายมันตายตายหนึ่งตาย
สวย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 
ตัวว่า
สโมองนะสโมองนะ
มีลองตัวหนึ่งที่ซ้าย
เอาเลยมาเอาหัว
ใกล้
Spike down B.
กัดมันกัดมัน
ตายไปลองนึงไปลองตัวนึง
105 105 105
เฮ้ยล้ำหนีไปน้อง
Last player standing.
โอ้ย
มันจริงไอ้ที่ตาโดนกู
กระสุนหมดเฮีย
I call you Charlie
สัตว์ถือปืนมากระสุนหมดเฮีย
But maybe I should call you Kwasia because you fool.
ไปเบอร์ลิน20เท่าไหร่นะครับ ไปวันที่20เลยครับผมโอ้ยเริ่มอาการเริ่มหนักแล้วแป๊บนึงนะครับ
บนกล่องเก็บแล้ว
ตามแล้วแม่งเลยตาม
หลังไซส์ตัวนึงหลังไซส์ตัวว่าหลังไซส์ตัวว่า
โอ้โห
One enemy remaining.
นายหีกูโดนแต่ละช็อตนี่นะโมตัสสะภะคะวะโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยกูเลย
บัสพูดเฮียน่ะ
ไอ้เฮียกูโดนยิงอ่ะ
Reloading.
เปิดตาม กูรู้ว่ามันยิงกูยังไง
ไม่รู้รู้แล้วพูดไม่หยุดเลยตอนนี้
ไอ้เฮียบรึบรึอย่างเงี้ย
Last round in the half.
ไอ้เฮียตาลโดนแท็กนะไม่ยิงเฮียตาล
ไอ้วันมอรัล10 6 6
เฮ้ยดับปืนให้กูหน่อยดิกูขอเดินไปเปิดแบบ
กูได้ไงกูแอบอยู่ปะ
ไม่
Thanks.
กูขอเดินไปเปิดแบบลูกผู้ชายหน่อย
เอาเอไหมกูมีติเข้าไหน
เบียร์ตีด้วย
เอาเอเลยเฮีย
เดี๋ยวผมโดนตามพี่ไป
เอาแม่หมดเลย สัตว์เกินไป ขอบคุณสำหรับซับสำหรับบิดนะครับขอบคุณมากแจกของวันที่19นะครับผม สองทุ่ม 59เจอกัน
You want to play? Let's play.
แล้วเอายัง
อะไรเอา
ผ่อนตั้งผ่อนเลย
น้ำว่ะ
Obscuring. Pulling them in.
ตาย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 
โอ้แล้ว โอ้โห เอ็มหนีไหมลูก โอ้โห โดนกูอีก
เออหลังมาโดนสไปดรอปอีก
Spike down B.
เข้าวาร์ปมาเลยดิไม่คิวไหนเรา
เฮ้ยลบ80พี่
หมดแล้ว
Last player standing.
หมดจริง
หมด
อยู่ไหนอะเลสยิงจากไหน
You are divided.
ตัวหนึ่งทีโซว่า
80
มันต้องเป็นกูใช่ไหมนะ
ทำไม
กูกำลังจะวิ่งเข้าวาร์ปไปเข้าวาร์ปหน่อยดิกูตายอีก
Switching sides.
30 เป็น 30
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยสโลมันเข้าวาร์ปไม่แล้วสโลมันตายไปแล้วมันสโลได้ยังไงวะ
เจมส์พี่มาช่วยละเราแป๊บ
พี่ได้ไปยาวอยู่
ผมพี่หลังพี่เลย
ตามหน่อยป่ะสวยเฮ้ยกูกล้าตัวนึงตาย
สองตัวนี้เดียว
แป๊บนึงพี่สโมให้
Remaining. Spike down B.
เฮ้ยเดินไปตอมดิ
โอ้โหยืนซ้อนไล่สามคนถ้าเกิดตายสามคนรวดอ่ะ
ฝ่ายไอ้ตาลด้วยกันนะ
ลงหมดตัวชิบหายแล้วไม่ต้องห่วงมาแน่นอน
เฮียตัวไม่อย่างเกียร์ไหน
ชนะครับผม
แฮมเบอร์
ชนะอยู่แล้วเฮ้ยไอ้ภูมิเมื่อกี้เองยังตกใจอะไรวะน้อง
ไม่เดียวไงพี่
ปักไอ้แฮมเบอร์มานั่งยืนอยู่เอซันเม็ดเดียว
แฮนเบอร์ตัวอะไร
แฮมเบอร์
ตัวอะไรแฮมสเตอร์อะตันไอ้เหี้ยหนูเปล่า
ดูแฮม
ไอ้พูดอะไรสัตว์ละ
อ๋อโอ้โหไม่ยึดแค่ในฮุก้าตั้งสโมองให้พวกมึงแล้วกันซัพพอร์ตเต็มที่นะ
ขวามาที่แฟดลูกหนึ่ง
สวย
Spike down A.
เฮ้ยที่มี
ดูห้องน้ำไม่อยู่กูดูห้องน้ำไม่อยู่
เสื้อเหลืองปะ
เขาถือปืนแล้วเป็นเสื้อเหลือง
สองตัวเลยพี่สองตัวเลยสองตัวเลย
สองตัวเลยเหรอ
ซ้ายขวาตอนนี้เลยพี่ไอ้ที่มันถือปืน
ใช่
มันได้สเปกเตอร์ไปนะพี่สเปกเตอร์กับ
เป็นคาเลสให้เอ้าเฮียน้องเป็น
แล้วไงพี่
One enemy remaining.
ตัวไหน
เนี่ยหน้าห้องน้ำล่าสุดตรงนี้เลย
อยู่ไอ้บัสปีเกิลนะ
โอ้โหเอาเลยลำส่งให้โลก
ลำขวาลำล่าสุดขวาน้อง
กูเสียงเหมือนซ้ายเลยไม่ชัวร์
เชี่ยแม่งยิงหัวกูแบบตอนนี้สมอง
ขวา
ไม่
ฟังมาจากไหน
มันไม่มีปืน
ไม่สมองกูแม่งไหลออกมาแล้วตอนนี้คือถ้าเกิดพ่อจะยิงขนาดนี้
พ่อไม่ไว้หน้าลูกเลยเหรอ
เฮ้ยลำพี่ขอสเปกเตอร์น้องชาย
ได้
ถ้าเกิดพ่อจะยิงขนาดนี้ก็นะพอนะสมแล้วล่ะ
สมคำล่ำลือ
สมแล้วที่พี่ชายแท้ๆของพ่ออุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แฟนระหดไปไม่เกี่ยวครับ
จะได้ไปอยู่แล้วเบอร์ลีบัสเดี๋ยวไป
ไม่เกี่ยวครับ
คอนเทนต์เหี้ยอะไรเนี่ย
ประเด็นนี้ไม่ดี
บัสตั้งดูดตรงห้องน้ำหน่อย
แล้วกูสมองเหี้ยอะไรวะน่ะ
อ๋อกูรอดูดไอ้เหี้ยตอนแรก
ยาเพีย
เชื่อเลยเราไม่มี
ไปแล้ว
ต่อทูก้าแล้วก็กลับ
ลำช่วยกูหน่อยเลยตาล
โดนช็อต
ตาลมึงแฟดได้ปะมึงแฟดมึงแฟดได้ปะ
เราดูดให้
เราดูดแล้วอยู่เราดูอยู่ดูดสั้น
สวยอยู่
ห้องน้ำ
พี่โดเนท
<laughs>
ลูกสองนะ
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
แต่น้อง
ตัวพี่ตัว
ตาย
Spike down A.
ห้องน้ำมีตัวเอ้ยหน้ายูหอหน้ายูหอผู้ผิด
หน้ายูหอ
One enemy remaining.
ตัวนึงช็อต
ไปมือเข้ามาดิมือเข้ามาได้กูเลย
ได้ได้
มาเลย ไม่น่าทันหรอ
ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรสุดแล้ว
สุดแล้ว
Trust
each other and we'll be
เฮ้ยมันไม่มีตังค์เว้ยแม่
มันขาวแฟดกูไม่น่าแบบ
เออมันฟักไฟมึงอย่างเดียวอะเมื่อกี้ตอนที่มันเดินเข้ามา
เฮ้ยพี่ซื้อปืนใหม่ป่ะพี่เอ็ม
ไม่ได้ซื้อ
ไม่เดี๋ยวผมเล่นลูกซองให้
โอเค
มึงรู้ไหมทำไมน้องมันถึงยอมเล่นลูกสองให้ตังค์มันเลย2,000ไงล่ะ
อ๋อดูก็เป็นคนดี
ไอ้หลังคนเหลี่ยม
About there.
มันดูด
ยาว
น้ำ
ปล่อยรถอีกแล้ว
เออปล่อยออกวันวิน
ไปบัส
เออไปเลย
ไม่มียาไปปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
จะตายนะโดนด้วย
โดน
ไหนแล้วน่ะ
สู้ไปสู้ไป
โดนด้วยนะ
สู้มีแฟลชปะ
ช่วยน้องก่อนไหวอยู่เหรอ
ขวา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 พี่ไหวไหว
ได้น้องเดี๋ยวท่านปัดน้องพี่ยิงมันเลย
ได้จ้ะแค่กลับมาก็ได้บัส
เออ
ถึงจะไปเอากูจะไปแฟด
เอาเดี๋ยวมีแฟลชปะ
โอ้ตาย
โอ้มีสองตัวปะมีสองตัวมีสองตัวมีสองตัวเลย
แฟดมีดิแม่งบูชิตที่หายเลยเฮีย
แฟดมันทำเฮียอะไรไม่ได้เว้ยไอ้ภูมิสู้เขาน้อง
ขวามาตัวนึง
ไอ้ภูมิสู้เขาน้อง
พี่ตายละ
ห้องน้ำเยอะมาก
ภูมิสวย
Last player standing.
สวย
Spike down A.
หลังซ้ายล่าสุดพี่
ฝากไปที่ความหวังน้องชายด้วยที่จริงมันโดนแฟดไว้ตาม
มันโดนหมดเลย3ตัว
เลสอ๋อสว่าสว่า
เลสยังไม่เจอเลย
เฮ้ย
สวยแล้ว
เอ็มไอ้เหี้ยไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยนะภาพนี้จะเกิดขึ้นกับมึงอ่ะ
ไอ้ยังคนไม่ได้หุ่นยนต์มันเกิดขึ้นกันได้
เออจริงจริงจริง
Good. Let's go.
พี่ดูก็ตายแล้ว
พ่อแม่นเกินพี่ตาลโดนกระสุนพระราชทานแล้วโอ้โห
กูโดนรัวๆเลยเฮียดีเกิลพ่อ
กูบอกแล้วมึงรู้สึกยังไงอ่ะที่มึงโดนอ่ะ
ว่ามันแม่นกว่าดีเกิล800ว่ะ
ใช่เหรอ
มันเพิ่ม
กว่ามันแม่นกว่า
เหมือนมันเหมือนมันเพิ่มเฮียความแม่นเฮียอะไรแม่นยำมันไม่มี recon หรอ
ผมเล่นฮุก้ามันไม่มี recoil
Let's see now.
เฮ้ยมันจะปา
น่าอยู่หอ
เฮ้ยถ้าห้องน้ำไอ้ Hookah เยอะ
Without blocking vision.
มัน recon อุกา
เดี๋ยวละมีสิทธิ์เยอะแล้ว
ซ้าย
ไม่โดนแฟดอ่ะผมโลนะพี่ตาลรอพี่บัตได้
เฮ้ยไม่เจอว่ะ
ไปไกลแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเราได้
เฮ้ยเอา
30 seconds
มาพร้อมกันผม
ไม่บัตอยู่หน้าบัต
ล็อกอยู่
เฮ้ย
<laughs>
เอาไม่ดีเอาไม่ดี
โอ้ยเหี้ย กูกระโดดนะเว้ย
มันไม่รู้มึงอ่ะ
มันรู้กูไอ้นี่ไงวิ่งมาไง
Stay safe.
โอ้เฮียไปเร็วมากเลยสัตว์ทำไมมันตึงจัง
ได้พี่
ความมัน เดี๋ยวผมเล่นนี่ก็ได้ drop ให้คนอื่นเลยเดี๋ยวเล่นจัดอยู่หอ
มันแดด
ในสโมกระวัง
เบียร์ตัวนึง
โอเคตรงนี้พี่
One enemy remaining.
ยาสุดท้ายยาสุดท้ายยาสุดท้าย
โอ้
สี่นะบัส
มันยิงไวจังวะ ไม่ถึงว่าแบบปืนมันไม่มีชักเลย
Covering it.
เออ
ไปกลับมาเอ้า
ได้บัสเหรอทนายน้อย
นะกู
กลับ
หนีไป
Need that back.
น่ากลัวอีผายปืนมัน
กูเก็บควันแล้วก็กระโดดกลับเขาทำทำไมวะ
ไม่ถึงว่ามือจะรีบยิงทำไมไปแกมันรู้เหรอ
รู้ดิก็กูยิงที่วาร์ปมันแล้วก็บอทมันทำลายกูตรงนี้ไงสโลว์เออ
เหรอ มันหันหลังให้มึงนะแบบเนี้ย
ไม่กูเก็บสโมกไงมันคิดว่ากูสโมกไง
อ๋อ
พี่มันฟรีเหรอพี่เอ็ม
เออไม่มีใครมองกูสักคนเลย
teammate ตอนนี้มี AloNefillz ไอตาลไอลำแล้วก็ไอเอ็มนะครับตอนนี้
กูดูมันโดดลง
อย่าไม่เข้านะเบียร์เงียบอยู่นะทีม
โอเครอก่อน
กูกล้าไม่เห็นแล้วอะ
บัสช่วยหน่อยบัส
โอเค
มันเพิ่งโดน
smoke พี่รอ smoke ได้เลย
สี่ตัวอยู่นี่
รอดูเลย
จะเว้นแชมเบอร์กลับได้แชมเบอร์กลับได้
กูพร้อมแล้วมันจะเข้า เข้าปะ
ยังติดอยู่นะติดอยู่นะ ไม่เข้ายังไม่เข้า
กูกล้าสองตัวเลย
ถ้าเกิดมันกระโดดลงกูดูดอะแค่นั้นเอง
เฮ้ยโดนสโล
เหี้ยอะไรเนี่ย
ดูคอให้อยู่
สโลมือสโล
อ๋อ
คอให้อยู่วัยรุ่นเดี๋ยวแพทเช็คพี่ยาว
โอเค
อาจารย์ต้องดูไปลองให้เพื่อน
สองตัวแล้ว
ไปลองไม่มีไปลองไม่มีไปลองไม่มี
ยังอยู่
โอเคโอเคโอเค
เอาละรอมันลงมาผมได้กระสุนมาแล้ว
เรากลับไปแชมเบอร์อยู่นี่
Taking that back.
เฮ้ยสองตัวเลยครบ
แอบปะ กูดูโดดลงอยู่อะ
30 seconds left.
กูรอดูสองตัวเลย ได้พี่ดูบียาวให้
รอมันโดดอะที่ล่างค่อยปาด
รอตามจริงอะ
เออ
มึงไม่ลำจะเจอก่อนนะ
ใช่มึงผมเจอกัน
นั่งสมาธิแม่งตรงนี้เลยสัตว์
ตาล
ดูพี่ดูแล้วพี่ดูแล้วเอ็ม
เวลาผมมันติดดู
เออพี่รออยู่ลำใจเย็น
One enemy remaining.
สวย
Seconds left.
โอ้มันยิงหัวกูคนละ124
Spike spotted B. Never had.
ใช่ครับเป็นงานหนึ่งการชอบแบบ feel แฟน <laughs> ชอบแบบ feel แฟนเหรอ
ทำไมเนี่ย
ชอบเหรอ feel นี้ชอบกันเหรอถามจริงมันดูเครียดมากเลยนะเว้ย
Up I go.
เอ็มเขาบอกว่าชอบมากเลยพวกเราเล่น feel นี้
มัน feel จริงจัง
Right
ทำไมเนี่ย
ดู feel แบบจริงจังอะ
That'll work.
ขอเล่นบ่อยก็ไม่ดีนะ
That should
เล่นบ่อยก็ไม่ดีอะ <laughs> แหวแตก
That'll work. Satchel out.
เล่นเมียนตีพี่
Get out of my way. Obscuring vision.
เอสั้นมี
จะเป็นเจ็ดนะช็อต
ปัดไปยาว
กูบอกเลยนะมีทำหมูกาอยู่
พี่ดูดด้วย
ดูนะดูนะดูเลยนะ
ดูดิ
ดู
เอ๋ป่ะ
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วเข้าตอนนี้
Need that back. Recovering it. Taking that back.
เฮ้ยมันดูกู
ให้ผมเลิกชอบพี่วรักนะอ้วง
เฮ้ยใกล้พี่
ไม่เป็นไรน้อง
กล้องหลังกล้องขวาแล้วขวา
ที่ขวาที่ขวาที่ขวาตัวนึง
One enemy remaining.
140 140 140
แลมโบ้มาแล้ว
ไอ้โบบอกพี่ดูได้ไหมดูเลยนะดูเลยนะดูเลยนะ
ไม่กูไม่ได้ยินเว้ยเสียงมันเบาเว้ย
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เสียงมันเบาจริง
เหมือนเดิม
Can I get a drop?
ยังเหมือนเดิม
เรื่องปกติของทีมนี้
โอเคพี่
เสียงเบาจริงเมื่อกี้
39หาพ่อมึงเหรอ
อะไรนะ
เอ้ยดับหน่อยครับ
สัตว์พ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงอยากได้ feel ต่อยเปล่าไม่ต้องเอาแล้ว feel แข่งอ่ะ
Ready to the above.
มึงกับกูไหมล่ะ
Right there.
เก่งแล้วด้วย
ระบบมาละครเลยด้วย
เฮ้ยผมลอง
Out there.
ไม่ติดในอ้วน
เออโห
เฮ้ยคิดว่าสั้นหน่อยพี่
Blocking vision.
สั้นไวเหรอ
เออน่าจะกูรอติด
ดู
โยกละ
รอดูดรอดูดให้อยู่
เฮ้ยเรามีติด
เฮ้ยโดนแท็กไอ้เหี้ย
รอดูดรอดูดคอคอคอ
ไปเดี๋ยว
ดูเลยดูเลย
ดู
Pulling them in. Recovering it. Taking that back. Recovering it.
ไอ้เหี้ยติดโดนกูสัตว์
Spike down A.
สองตัวเลยสามตัวเข้าวาไปตัวนึงสามตัวเลยอยู่ตรงนี้เลย
รอแป๊บรอแป๊บกูมาละลูกผู้ชาย
มาเทให้ก่อน
ใจนักเลงไม่คุมเหงรังแกใครก่อน
แฟดเบรกไว้ให้
ยังมีนะ
จดจำขึ้นใจกูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้คงแฝกใจป้องกันตัวมาดิเฮียมาดิ
Really
ไม่มีกู
กด5บัฟบวก100
ไม่มีกูก็ไม่มีมึงมีเราเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
โอ้
5บัฟบวก100
รับแต้มหน่อยวะ3แต้มรับหน่อยเร็ว
กี่แต้มมันเนี่ยไอ้เหี้ย
แต้มวะ
5แต้ม
เยอะ
โอ้โห
เท่าไหร่โอ้โหบวก5
ไอ้เฮียบวก5
ได้โคตรเยอะ
ไอ้สัตว์
มันกดทั้งทีมเลยนี่
ไหน
เออ
ทีมมาเลยนี่
เออใช่
โอ้โหสองที
ทีมมาเลยนี่
สองทีม
มาซ้อมทีมเหรอ
เพื่อนสองทีมมันนี่
อ้าวซ้อมทีมกันเหรอเนี่ยไม่รู้เลย
สองทีมกันเหรอ
ซ้อมทีมเหี้ยอะไรมึงดูเหี้ยโตเล่นเจ็ดดิ
อ๋อเจ็ดเหรอ
เออว่ะ
อ๋อเพิ่งเห็นว่าแล้วโง่จัง